สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ สมัยนี้แค่มีเงินก็สวยได้แล้วล่ะครับ แต่ก็ได้แค่ภายนอกเท่านั้น หากไม่เปลี่ยนที่นิสัยใจคอ คุณอาจเป็นได้เพียง ผู้หญิงที่สวยแต่รูปจูบไม่หอม เมื่อผู้ชายได้ลองดอมดม สุดท้ายก็ทิ้งไป เพราะเสน่ห์ของผู้หญิงจริงๆ ไม่ใช่แค่รูปร่างหน้าตา ทำไมคนไม่สวยถึงมีแฟนที่ดี อาจเพราะพวกเธอมีเสน่ห์ลับๆเหล่านี้ เสน่ห์ที่คุณเองก็สร้างได้ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู ห้า เสน่ห์ลับๆของผู้หญิงที่ไม่ใช่เรื่องหน้าตานำเอามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้น ตามไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ข้อที่หนึ่ง มีดีที่ทัศนคติ มุมมองทางความคิดทัศนคติที่คุณมีต่อคนอื่นและสิ่งต่างๆรอบตัวอาจจะทำให้คุณดูแตกต่างจากผู้หญิงคนอื่นๆทัศนคติเป็นอย่างไรก็จะถูกถ่ายทอดออกมาทางพฤติกรรมหากความคิดดีมองโลกในแง่ดีคุณก็จะดูสวยแบบไม่ต้องพยายามเลยทีเดียวครับ ข้อที่สองอยู่ด้วยแล้วสบายใจ เคยได้ยินไหมครับที่เขาบอกว่าสวยมักนกตลกมักได้แม้จะฟังดูพิลึกแต่มันคือความจริงใครบ้างจะไม่อยากอยู่กับคนที่ทำให้สบายใจอยู่ใกล้แล้วยิ้มได้เป็นผู้หญิงอารมณ์ดีที่ทำให้โลกสดใสเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ลับๆที่ควรมีไว้ครับ ข้อที่สามมีเป้าหมายที่ชัดเจน เพราะชีวิตคุณไม่ควรมีแต่เรื่องผู้ชายความรักไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตควรตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนมีความฝันที่ต้องพยายามทำให้สำเร็จความมุ่งมั่นตั้งใจเป็นผู้หญิงเก่งเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ที่ทำให้คุณผู้ชายตกหลุมรักได้ไม่ยากเลยครับ ข้อที่สี่ไปไหนไปกัน ผู้หญิงสวยๆใครก็ชอบแต่ทุกวันนี้คนสวยมีอยู่เกลื่อนกลาดแต่คนที่คุณผู้ชายอยากจะจับมือด้วยกันจริงๆก็คือผู้หญิงที่พร้อมจะเคียงข้างเขาไปได้ทุกที่กินง่ายอยู่ง่ายเข้ากับเพื่อนและสังคมของเขาได้เป็นทั้งเพื่อนและคนรักในเวลาเดียวกันหากคุณทำได้แบบนี้มีแต้มต่อแน่นอนครับ ข้อที่ห้ามีเหตุผล ข้อเสียของผู้หญิงส่วนใหญ่ก็คือมักจะปล่อยให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลและทำให้เกิดการปะทะทะเลาะกลายเป็นคนเอาแต่ใจในสายตาผู้ชายถึงคบกันไปก็คบกันไม่ได้นานดังนั้นหากอยากให้รักของคุณเป็นรักที่ยืนยาวก็ต้องฝึกควบคุมอารมณ์และใช้เหตุผลให้มากขึ้นกันด้วยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ ห้า เสน่ห์ลับๆ ของผู้หญิงที่ไม่ใช่เรื่องหน้าตา จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา คุณผู้หญิงทุกคนมีความสวยและมีเสน่ห์ในแบบของตัวเอง อย่าให้อะไรมาทำให้คุณสูญเสียความมั่นใจในตัวเองกันไปนะครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ